สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องหนึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคล แล้วแต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่แค่จะเล่าให้ฟังเฉยๆ และอีกอย่างหนึ่งที่เวลาที่เราพูดคุยกับ Big Pun Gamer เนี่ย เราลืมบอกคนดูอย่างหนึ่งว่าคลิปพวกเนี้ยควรฟังก่อนนอน คือ <laughs> เพราะว่ามันมี
มันจะนอนหลับสบาย
เพราะว่ามันมีเออเพราะว่าเราแทรกเราแทรกเสียง
<chuckles>
เสียงกองไฟเข้าไป ซึ่งมันเป็นเสียงที่มันเป็นเสียงคล้ายๆกับเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียงทำให้นอนหลับสบายอะไรเงี้ย คือสังเกตได้เลยว่าเวลาที่คนดูดูก่อนนอนเนี่ย ลองสังเกตตัวเองนะ นอนดูคลิปเนี้ยก่อนนอน แล้วตัวเองจะรู้สึกว่าแบบง่วงเร็วมาก ฟังไปแค่สามนาทีก็รู้สึกง่วงแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ง่วงเร็วพี่ เรียก เรียกว่าเพลินเพลินมากกว่า
เพลินฟังเพลินแล้วก็หลับไปเลย คือพี่ลองแล้ว หลับไปเลย <laughs> หลับไปเลยจริงๆ สนุกมาก
หลับไปเลย แล้วโทรศัพท์
แล้วก็เลย
โทรศัพท์ก็ไม่ได้ชาร์จ
อ่า และและช่วงและช่วงหลังๆก็เลยเอาเอฟเฟกต์เสียงไฟออก เสียงกองไฟออก แล้วทีเนี้ยเราก็กลับมาใส่อีกครั้ง แล้วก็แนะนำคนดูว่าให้ดูก่อนนอน มันจะฟังเพลิน และมันจะหลับสบาย
ที่เอาออกนี่คืออะไร ขี้เกียจ
ไม่ไม่อยากให้คนดูแบบ อยากให้คนดูได้รับเนื้อหา ไม่อยากให้หลับก่อนก่อนเนื้อหา <laughs> เอาล่ะ เรื่องที่เราจะมาเล่าในวันนี้ก็คือ ปกติแล้วเนี่ย พวกที่เขาอยู่ตีนภูใช่ไหม เรียกว่าตีนภูหรือเปล่า อยู่ใกล้ๆภูเขาอะไรเงี้ย เขาจะไปหาของกิน
ก็นั่นแหละ ตีนภูก็ได้
เออเขาจะไปหาของกินของป่าอยู่บนภูตีนภูแถวนั้นแหละ เพราะว่าบ้านเขาก็อยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็จะหาของในป่าอะไรเงี้ย
อา
คือหน้าบ้านหน้าบ้านของเขาเนี่ย มันจะเป็นป่าเหมือนกับบ้านยายพี่อ่ะ
อา
พี่เคยสเก็ตรูปให้ปั้นดูเลยใช่ไหม ที่มันจะเป็นแบบว่า
เห็น
เอ่อ บ้านคนก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นป่าไปเลย คือเดิน คือข้ามคลองไปอ่ะ ก็เดินเข้าป่าแล้วก็ไปหาเห็ดหา อ่า ของกินอะไรพวกเนี้ย แล้วทีเนี้ย
ในป่า
ใช่ แล้วทีเนี้ย มันมีคนคนหนึ่งที่คนที่เขาเป็นพ่อ เป็นพ่อของเพื่อนพี่อ่ะ เพื่อนคนนี้ชื่อว่า ชื่อคล้ายๆกับพี่ ชื่อเล่นคล้ายๆกับพี่ก็แล้วกัน อ่า ปั้นพอจะนึกออกไหม
ชื่อภูมิ
พ่อของเพื่อนพี่เนี่ย เขาไปหาของหาอะไรปกตินี่แหละ เขาไปหาไปหาของกินในที่ที่หนึ่งที่มันค่อนข้างขึ้นชื่อมาก ขึ้นชื่อเรื่อง อืม มันมีผีอะบ้านตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้นเขาบอกว่ามันมีผี ไม่ไม่แน่ใจว่าตำนานที่เขาแบบพูดเนี่ยมัน หมายถึงว่าตำนานก่อนหน้านั้นอีกนะ ก่อนไกลเลย เขามาปล่อยผีปอบ หรือมาปล่อยผีสัมภเวสีหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วแล้วคือตรงนั้นอ่ะมันมัน มันจะเป็น คือเขาบอกว่ามันมีผีก็แล้วกันนะพ่อของเพื่อนพี่เนี่ยเขาเขาก็ไปหาของกินแถวๆนั้น มันชื่อมันมันชื่อเอ่อตำแหน่งนั้นเนี่ยเขากล่าวขานกันว่าเป็นวังสีดาป่ะมันเป็นวังสีดา มันจะแบบมันไม่ใช่วัง มันไม่ใช่ปรามันไม่ใช่ปราสาทอะไรนะ แต่มันเป็นห้วยนี่แหละ แต่มันจะมีบัวเยอะๆอะมัน มันจะเป็นเหมือนหนองหนองบึง แต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กอะมันเป็น คือซึ่งคนสามารถเขาจะเรียกว่ามันว่าวัง โอเคแล้วเรามาเข้าเรื่องกันต่อ
อ้าวเสียงพี่หายไปแล้ว
แล้วเราเรามาเข้าเรื่อง เอ้ย แล้วทีนี้เนี่ยหลังจากที่พี่เรียกลุงแล้วกันนะเพราะว่าศักดิ์เขาอ่ะเป็นพ่อของ เป็นพี่ของพ่อพี่อ่ะพี่ก็เลยต้องเรียกลุงคือลุงคนนั้นเนี่ยพอเขาไปหาของกินแถวๆนั้นเขากลับบ้านมาเขาฝัน เขาฝันว่ามีผีแม่ม่ายมัน ผีแม่ม่ายจะพาเขาไปอยู่ด้วย เออเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
แปลว่าแบบช่วยคล้ายๆคล้ายๆกับ
อย่างนี้ พี่ไม่มาอีกอะ
เออคล้ายๆกับชวนชวนมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นอ่ะ เขาป่วย เขาป่วย อยู่ดีๆก็ป่วยไม่ได้เป็นอะไรก็อยู่ดีๆก็ป่วยป่วยทรุดลงเรื่อยๆปั้น
อยู่ๆก็ป่วยไปเองเลย
ใช่อยู่ดีๆก็ป่วยแบบป่วยใกล้ตายเลยนะปั้น
โควิดแน่
อืมไม่ไม่ใช่โควิดหรอกไปหาหมอหมอไปหาหมอหมอก็บอกปกติปั้น
<chuckles>
แบบ
ๆไม่ได้เป็นไรใช่ไหม
ป่วยอยู่อย่างเงี้ยหลายเดือนเป็นเกือบเดือนอะปั้น ป่วยตั้งแต่ก่อนปีใหม่ก่อนปีใหม่เมื่อกี้เลยป่วยก่อนปีใหม่แล้วแบบ จนข้ามปีมาก็ยังไม่หายปั้น ยืนแบบ มันเป็นเหตุการณ์ที่แปลกมากๆเลยปั้น ซึ่งพี่จะเล่าถึงคนคนหนึ่งที่แบบไม่เกี่ยวข้องอะไรกันกับเหตุการณ์นี้เลยแต่อาจจะเกี่ยวก็ได้ แต่ต้องลองลองลองฟังฟังก่อน
อ่า
อยู่มาวันหนึ่งลุงคนนั้นอ่ะ ลุงคนนั้นอ่ะก็คืออยู่ดีๆก็เริ่มหายปั้น เริ่มหายเริ่มดีขึ้นเรื่อยเริ่มอ่าจากอาการป่วยขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆดีแบบทันตาเห็นอ่ะเอา
อาการป่วยอะนะ
อยู่ดีก็ดีขึ้นมาเลยจากป่วยป่วยโทรม ใกล้ตายขอโทษนะที่พูดอย่างนี้ใกล้ตายแต่จะแต่จะพูดอย่างนี้ดังๆไม่ได้ คือเขาฟื้นเขาฟื้นให้เต็มร้อยเลยนะปั้น ในขณะที่เขาฟื้นอ่ะ ในขณะเดียวกันอ่ะ ก็มีแม่ของไอเด็กม หกโรงเรียนปั้นโรงเรียน โรงเรียนปั้นคนหนึ่งอ่ะ ก็เริ่มป่วยเริ่มป่วยหนัก เริ่มเริ่มป่วยหนัก แล้วคือป่วยได้สามวัน ตาย แม่มันเสีย คือป่วยไม่นานก็ตาย
แม่มึงตาย
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น แม่แม่มันแม่มัน
<laughs>
แม่มันหนักแม่มันเสีย คือป่วยได้ไม่นานมันเป็นเรื่องที่แปลกมากมัน ป่วยป่วยได้ไม่นานตายและอีกคนคืออยู่ดีๆก็ฟื้น ฟื้นจากอาการป่วยที่ป่วยมานานปะ อยู่ดีๆก็หายเลยอ่ะพี่ก็ได้ยินข่าวลือเขาพูดมาว่า เขาเอาไปผิดคน เอา แบบปกติถ้าเราได้ถ้าถ้าเราได้ยินว่าผิดคนใช่ไหมแบบเอาไปผิดคนอะไรเงี้ย
อ้าวชิบหายแล้ว
จะต้องเป็นชื่อใช่ไหมจะต้องเป็นชื่อเดียวกันชื่อจริงชื่อจริงเหมือนกันใช่ไหมจะจะแบบที่อยู่ใกล้ๆกันจะเอาไปผิด
เอามาคืนด้วย อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ยถ้ามีชื่อคล้ายๆกัน แล้วอยู่ที่ใกล้กันน่ะก็มีโอกาสที่จะแบบเอาตัวไปผิดคนอะไรเงี้ยตามตำนานนะ ก็ไม่เจอไม่เจอว่าชื่อจะเหมือนกันนามสกุลจะเหมือนกันเป็นญาติกันก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่มีบางอย่างที่เหมือนกันปัน นั่นก็คือชื่อเล่น
นั่นก็คือ
ชื่อเล่น
ภูมิ
ชื่อ ชื่อน้อย หลังจากที่ลุงน้อยหายป่วย ในขณะเดียวกัน แม่ของไอเด็กม หก คนนั้นก็ป่วย เริ่มป่วยหนักขึ้นเรื่อยๆ ป่วยแล้วก็ตาย อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะ แล้วแต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
แน่
แต่ว่ามันมี
โคตรจะส่วนบุคคล
ใช่ มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลที่จริงพี่ก็ไม่ควรที่จะเอ่ยชื่อเขาด้วยซ้ำแหละ โอเคครับ
อะฮะ
สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ
อืม